ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga channel นะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวนาฬิกา SEIKO SUMO GINZA Limited Edition นะครับ ก็คือตัวนี้เลย เดี๋ยวจะบอกว่ามันพิเศษพิสดารอย่างไรนะครับ ตัวนี้ นี่คือโฉมหน้า SEIKO SUMO GINZA Limited Edition นะครับ ก็ รหัสของเขาก็คือ SBDC114 นะครับผม เป็นเครื่องอัตโนมัตินะครับ automatic นะครับ ก็ ใช้รหัสเครื่องว่า 6R35 นะครับ แล้วก็ สำรองพลังงานได้ 70 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นรหัสเครื่องตัวใหม่และ ตัวเก่าของซูโม่เลยเนี่ย ใช้เครื่อง 6R15 นะครับ อันนี้ 6R35 นะครับ ก็สำรองพลังงานได้นานขึ้นกว่าเดิม นะครับ ตัวนี้ เป็น Limited Edition 700 เรือนทั่วโลกนะครับ แล้วก็วางจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่น ในย่านกินซ่าที่เดียวเท่านั้น นะครับ ก็คือย่านกินซ่าเนี่ยก็คือย่าน หรูหราฟู่ฟ้าของ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในจังหวัดโตเกียวนะครับ เขาก็เลยทำ ขอบ bezel เนี่ยเป็น pink gold นะครับ สังเกตดีๆจะเป็น pink gold นะครับ แล้วก็ตัว marker ตรง bezel ก็จะเป็น pink gold รวมถึงเข็มก็จะเป็น pink gold ด้วย นะครับ ตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็น stainless steel นะครับ ที่ทำ pink gold เพราะว่ามันจะได้ดูให้มันดูหรูหราฟู่ฟ้านะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้ SEIKO SUMO GINZA Limited Edition นะครับ แน่นอนครับว่าตามช็อปตามบูธไซโก้ตามห้างต่างๆไม่มี นะครับ เพราะขายที่ญี่ปุ่นที่เดียวเท่านั้น นะครับ ถามว่า ตัวกินซ่าเนี่ย เหมือนกับซูโม่ทั่วไปไหม เหมือนกันครับ ทุกอย่างถ้าเกิดเป็นซูโม่ตัวใหม่ๆนะครับ เหมือนกันก็ต่างที่นี่แหละครับ ต่างที่ สีขอบ bezel นะครับ แล้วก็ สลักหลังคำว่า Limited Edition นะครับ สาย อะไรเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลย อันนี้ผมก็ได้มาแค่ 2 เรือนเท่านั้น นะครับ หายากเหมาะกับ นักสะสมที่อยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับ เพราะว่าซูโม่เนี่ยมีหลากหลายสีมากๆนะครับ เป็น10 10สีเลย ก็เรือนนี้เนี่ย หายากบอกเลยนะครับ หายากจริงๆ ทีนี้ สายเนี่ยก็เป็น double lock เหมือนเดิมนะครับ งัด บีบ แค่นั้นเอง ทีนี้เราจะมาดูฝาหลังกันนะครับ จะสังเกตตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า Ginza Limited Edition นะครับ ตรงนี้นะครับ Ginza Limited Edition แล้วก็พร้อมกับสลัก Number นะครับ ว่าเรือนนี้ก็เป็นเรือนที่ 326 จาก 700 เรือน นะครับ ตัวนี้เนี่ย บอกก่อน น่าเก็บ น่าเก็บมากๆ ผมยังอยากได้มากกว่านี้เลย แต่ว่า ได้มาเพียงเท่านี้ก็แอบเสียใจอยู่เล็กน้อย นะครับ กระจกก็เป็นกระจกซัฟไฟร์ นะครับ แล้วก็ วันที่เนี่ยอยู่ที่ 3 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวจะลอง ตอนเนี้ยนาฬิกาอัตโนมัติเนี่ยเวลาถ้าเกิดมันไม่ได้ใส่อะไรเงี้ย นะครับ มันไม่มีลานเนี่ย มันก็จะอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย เข็มวิเห็นไหมครับ มันไม่เดิน แล้วลองเขย่าดู พอเขย่าปุ๊บมันก็จะเดิน นี่คือความพิเศษของนาฬิกาอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเปลี่ยนฐานทุกๆปีหรือ2ปีนะครับ อันนี้คือ ความพิเศษของเขานะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดู ตัวพรายน้ำนะครับว่า พรายน้ำของเขาเนี่ยสวยแค่ไหนนะครับ เป็นไงครับ เหมาะกับไปอยู่ในโรงหนัง เห็นเข็มสว่างแน่นอน นะครับ นี่คือพรายน้ำของเขานั่นเอง นะครับผม ทีนี้ ตัวเรือน ก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางที่ 45 มิลนะครับ หนา 13 มิล นะครับ แล้วก็หัวสายเนี่ยก็กว้างอยู่ที่ 20 มิล นะครับผม นี่คือ นาฬิกา SEIKO SUMO GINZA Limited Edition นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้ นะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดใครถูกใจ คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากครับ